มีคำที่ชวนให้ศึกษาอยู่ คำหนึ่งคือคำว่าอดอยาก หรืออึดอยากนะครับ ซึ่งประกอบด้วยคำย่อยสองคำคือคำว่าอดกับคำว่าอยาก คำว่าอดหรืออึดนี่หมายถึงว่ามันบ่มีเลย บ่มีข้าวมีของบ่มีอยู่มีกิน มันจำเป็นต้องได้สิ่งของมาเลี้ยงชีพ มาต่ออายุเจ้าของ นี่คือความหมายของคำว่าอดหรืออึด แต่คำย่อยคำสุดท้ายก็คือคำว่าอยาก มันหมายความว่ามีอยู่ เพียงพออยู่ แต่มันอยาก อยากย้อนว่ามันเคยอยู่เคยกิน อยากย้อนว่าเราติดในรสในชาติ มันแซ่บมันนัวก็อยากกิน คลิปที่สิให้เห็นข้างหน้านี่อยากให้ท่านผู้ชมได้ช่วยกันวิเคราะห์ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในคลิปนั้น มันเนื่องมาจากว่าความอึด หรืออด หรือว่าความอยากกันแน่ เชิญชมแล้วก็ซอยวิพากษ์วิจารณ์มึงจักหน่อยเนาะ เอาวันนี้ก็สั้นๆครับ ขอลากันด้วยคำว่าสบายดี อย่าอาย่านบ่นี่ย่านมันบ่
บ่ย้าน
เออบ่ย่านเล่นบ่
เออ
ปาดเด้สาวๆมื้อนี้บ่ย่านมันเลยแม่นบ่
พระเจ้าเคยเอามัน
เคยเอาเคยกินมันติ มีต้นนี้ต้นเดียวติต้นอื่นมีอีกบ่
มีอยู่
มีหลาย
ติ เอ้ยมาเป็นตา
ช่างอ่ะพอกูกินเสียละกัน
เออลูกเขาก็ละกวยจังว่าที่มาไป
ด้า ค่อยๆลงค่อยๆลง ค่อยๆลงมาห้ามกระโดดลงมา ห้ามกระโดดลงมา
อันชัวปะรวงอันในเรา
อยู่มุนนี้มีแต่เด็กน้อย กินแมงบงก็เป็น
เป็นและไม่ได้กลัวด้วย
ไม่ได้กลัวมันเป็นตาหักให้